สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาอั่วกบอีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่คือกบที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะพี่น้อง ลอกหนังไว้แล้วล่ะ ก็สิมาสับให้มันละเอียดค่ะพี่น้อง นี่ส่วนผสมเพิ่นค่ะพี่น้อง มีหอมแดง พริก ใบมะกรูด ตะไคร้ค่ะพี่น้อง ได้ซอยไว้แล้วค่ะ ข้างล่างค่ะพี่น้อง มีผักอีตู่เนาะพี่น้อง ใบแมงลัก น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเตรียมไว้พี่น้อง น้ำปลา ผงชูรส ผงนัวค่ะพี่น้อง เครื่องปรุง ใส่เตรียม ใส่อั่วกบค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังใส่เครื่องเคียงเพิ่นพี่น้อง ส่วนผสมใบมะกรูด ใบแมงลัก ผักอีตู่ ตะไคร้ หอมแดงค่ะพี่น้อง ฟักให้มันเข้ากัน ปรุงรสเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้มายัดใส่โตเลยพี่น้อง ฟักแล้ว แล้วก็ปรุงรสเรียบร้อย นัวแล้วพี่น้อง สูตรเด็ดค่ะพี่น้อง พี่น้อง ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ ช่องน้อยๆของสุดใจพากินพาเลาะเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ